คอร์สนี้เป็นคอร์สคุ้มค่าและปูพื้นฐานจัดเต็มหนูคิดว่ามันจัดให้คุณจะได้ความรู้ถ้าตั้งใจนะคะหนูว่าทุกอย่างมันมีอยู่ที่ความตั้งใจ
นะ
เพราะในคลิปที่ครูทำค่อนข้างที่จะชัดเจนและก็กระชับ และไม่ได้ใช้เวลานานเกินไปในการทำความเข้าใจแต่ว่าถ้าเราค่อยๆใช้ความทำความเข้าใจไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหนูคิดว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่สามารถปูพื้นฐานให้คุณเป็นโปรได้นะคะ
จ้า
ค่ะชื่อ ประภัสราโชติไทยสงฆ์นะคะชื่อฟอร์ดชื่อเล่นชื่อฟอร์ดนะคะตอนนี้เป็นเจ้าของร้าน ร้าน Lash Baby นะคะแล้วก็เป็นช่างต่อขนตาค่ะ หนูเคยเรียนต่อขนตาเมื่อปี ที่แล้วค่ะประมาณสิ้นปีที่แล้วแต่ว่า เขาสอนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ในหนูไม่เข้าใจที่เขาสอนเท่าไหร่อะค่ะเหมือนกับว่าเขาสอนไม่ค่อยมีระบบเท่าไหร่แล้วหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจ หนูก็เลยมาหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเจอเพจครูเปิ้ล สำหรับหนูครูเปิ้ลตอบค่อนข้าง เร็วนะคะหนูคิดว่าแล้วก็ตอบค่อนข้างตรงตรงนี่คือตรงประเด็น ตรงประเด็นก็คือเราได้รู้ถึง ข้อผิดพลาดแล้วเราสามารถเอาไปแก้ในครั้งถัดไปได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะครูค่อนข้างให้คำตอบค่อนข้างตรงแล้วก็ ชัด หนูไม่รู้แต่ว่าหนูคิดว่าครูให้คำตอบที่ชัดเจนมากๆเลยค่ะ หนูเนี่ยอยากเรียนกับครูเปิ้ลมานานแล้ว <laughs> แต่ว่าหนูไม่มีโอกาสได้เข้าไปเรียน <laughs> เขาไม่เคยเรียนในคอร์สจริงหนูก็เลยพอได้มาครูเปิดคอร์สออนไลน์เนี่ยหนูคิดว่าค่อนข้างสะดวกสำหรับหนูเพราะช่วงนี้หนูเริ่มมีลูกค้าแล้ว หนูค่อนข้างที่จะหาเวลาปลีกตัวไปค่อนข้างยากนิดนึงแล้วก็ตอนนี้เราคือก็เราถ้ามันเป็นในรูปแบบของคอร์สออนไลน์เนี่ยหนูคิดว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกในเรื่องของเวลาแล้วก็ประหยัดค่าเดินทางเนี่ยค่ะ แล้ว สำหรับหนูหนูคิดว่าค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับครูหรือว่าอาจจะได้มากกว่าอยู่ในคลาสจริงๆด้วยซ้ำเพราะว่าเราสามารถเหมือนเราได้ลองเอาไปทำกับลูกค้าจริงๆแล้วเราได้มีคำถามขึ้นในหัวเราเงี้ยเราเอากลับมาถามครู
อ่ะ ครูถามข้อสุดท้ายนะเป็นอันนี้เป็นของครูเองอีกแล้วทำไมถึงตัดสินใจเชื่อครูวันที่เราโทรไปถ้าเกิดเราคิดว่าอุ้ยตายแล้วผู้หญิงคนนี้ไม่ชมฉันโทรติฉันนี่ต่างหากแล้วทำไมถึงตัดสินใจเชื่อครูเพราะเราไม่รู้จักกันเลยนะตอนแรกใช่ไหมเราไม่รู้จักกันเลย แต่
ค่ะ
อะไรทำให้เชื่อ ว่ามันเป็นเรื่องจริง
จากการที่หนูได้เข้าไปดูแฟนเพจครูหนูค่อนข้างค้นเลยนะครูหนูไปดูตั้งแต่รูปแรกที่ครูโพสต์เลยก็ได้ หนูเข้าไปลึกจริงๆเข้าไปลึกมากจนหนูคิดว่าหนูมีความศรัทธากับครูคนนี้ค่ะหนูอยากได้ความรู้กับเขาและหนูอยากจะเอาความรู้ที่เขาสอนเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดในสายอาชีพที่หนู รักและหนูคิดว่าครูค่อนข้างมี passion มีค่อนข้างความ passion ในเรื่อง ของที่ครูทำแล้วมันทำให้หนู อยากจะทำเหมือนครูอย่างเงี้ยค่ะหนูอยาก จะเป็นคนที่เก่งหนูไม่ได้อยากจะเป็นช่างที่ ปิดเป็นน้ำเต็มแก้วหนูอยากจะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ครูก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้หนู อยากจะพัฒนาตัวเองให้ ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ค่ะ หนูก็ขอขอบคุณครูเปิ้ลมากๆเลยนะคะตั้งแต่แรกที่ได้เจอครูเลยหนูขอบคุณคุณครูมากๆเลยถ้าไม่ได้ ครูวันนี้และถ้าครูไม่พูดตรงๆ กับงานของหนูในวันนั้นหนูก็แอบในใจหนูก็แอบโกรธครูอยู่นะว่าทำไมงานหนูไม่สวยหรออย่างเงี้ย แต่ว่าหนูขอขอบคุณทุกคำตำหนิที่ครูบอกหนูบอกหนูในวันนั้นจริงๆถ้าครูไม่ได้ตำหนิหนูแล้วก็ชมหนูอย่างเดียวเงี้ยหนูคิดว่าหนูจะไม่มีการพัฒนาได้มาเป็น หนูในวันนี้เลยหนูกล้าพูดคำนี้เลยเพราะว่าทุกคำที่
อ๋อ
ครูติมาเนี่ยหนู เก็บเอาไปปรับปรุงกับลูกค้าคนต่อไปทุกครั้งเลยค่ะครูแบบว่าอ๋อครูบอกว่าตรงนี้ไม่ดีหนูก็ไม่เคยโกรธครูแต่ว่าหนูเอาเก็บไปแล้วหนูเอาไปว่าอ๋อฉันผิดตรงไหนฉันจะต้องครั้งหน้าฉันจะต้องทำให้ครูคนนี้ชมฉันให้ได้